บัดนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ผ่านการเข้าปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ในคอร์สรุ่นระยะ 9 วัน 8 คืน 9 วันก็คงยังไม่เต็มนะ บางคนก็ยังรีบไปก่อน ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยังสั้นอยู่ พระพุทธเจ้าได้แสดงอานิสงส์ การเจริญสติปัฏฐานสี่ไว้ ถ้าบุคคลใดที่มีความภาคเพียร ในการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง ระยะ7 ปี ก็มีหวังที่จะได้บรรลุ พระอรหันต์ หรือว่าพระอนาคามี หรือลองลงมาไม่ถึง7 ปี 6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี หรือว่า6 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือน หรือบางคนก็15 วัน อย่างต่ำก็7 วัน เพราะนั้นในการจัดโครงการเข้าปฏิบัติ ก็จะจัดอย่างน้อย7 วัน แต่ที่ แถมไปนั้นก็เพราะ โดยปกติอย่างที่วัดเหมยยงก็ จะเข้าวันเสาร์ แล้วก็ไปออกวันอาทิตย์ถัดไป นะเพื่อ คนที่ทำงานราชการก็จะ ลา วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็ได้แถมเสาร์อาทิตย์หน้าหลังก็เลยเป็น9 วัน ที่นี่ก็เลยถือตามแบบ จะเป็น9 วัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติให้ต่อเนื่องหลายวัน ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ ให้กลับได้ตามอัธยาศัยเนี่ย2 วันแรกก็จะกลับกันหมด2 วัน 3 วันแรกเนี่ย เป็นช่วงที่ฟุ้ง เนี่ยจะคิดถึงบ้านในเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอดทนด้วยการต้อง มีกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ พอผ่าน3 วันไปมันก็เริ่มจะคลี่คลายลง ความฟุ้งก็เริ่มจางคลายความง่วงเหงาหอนอน ก็จางไป ฟ้าสางขึ้น เมฆหมอกที่ก็ผ่านไป ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็สว่างไสวขึ้น แล้วก็น่าเสียดายเราก็จะกลับซะก่อน ถ้าเราอยู่ปฏิบัติต่อเนื่องไประยะยาว นั่นก็จะเป็นโอกาสดีเพราะว่าจิตใจมันเริ่มสว่างแล้ว แต่เราก็จำเป็นในฐานะที่เราเป็นผู้ครองเรือนต้องกลับไปสู่ครอบครัว ตาม หน้าที่ ก็ต้องนำกรรมฐานติดตัวไป ปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย นะเพื่อให้การ ปฏิบัติมีการสืบต่อกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ สัปปายะไม่ได้โอกาสเหมาะเท่ากับการมาเก็บตัวก็ตาม แต่เราก็ยังดี ยังเก็บเล็กผสมน้อยยังประคองตัวเองไว้ นะไว้ได้ และถ้าเรามีโอกาสเราก็ ปลีกปฏิบัติใหม่ หรือว่าถ้าเราจัดบ้านของตัวเอง ให้ดี เราก็ ในวันหนึ่งหนึ่งก็ควรจะมีช่วงเก็บตัวปฏิบัติบ้าง มีมุมสงบ ในการที่จะ ตวง นะหรือว่าเพิ่มพูนสติสมาธิปัญญาของตนเอง ในการเข้ามาปฏิบัติในครั้งนี้ เราก็คงยังไม่ได้เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน แต่ก็คงได้รับประโยชน์ตามสมควร ใครที่เคยเคร่งเครียดมา เคยติดในการปฏิบัติแบบ เคร่งตึงเคร่งเครียดบางคนก็ปวดหัวเนี่ย ก็ได้รับการแก้ไขคลี่คลาย ทำให้รู้สึก เบาสบายขึ้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง เพราะถ้าเราปล่อยไว้นานๆแล้วก็อาจจะ เป็นปัญหามาก เมื่อเราคลี่คลายไปได้ก็ดีแล้ว แล้วก็ เบื้องต้นได้เข้าใจว่า อะไรคือตัวสภาวะ อะไรที่ไม่ใช่สภาวะ อะไรเป็นบัญญัติอะไรเป็นปรมัตถ์ เราก็ได้มาเข้าใจขึ้น บางคนไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเรื่องปรมัตถธรรม ทั้งๆที่เป็น ส่วนสำคัญของพุทธศาสนาเป็นส่วนสำคัญของ การปฏิบัติวิปัสสนา เราก็ได้เข้าใจขึ้น ว่าปรมัตถธรรมเป็นอย่างไร บัญญัติเป็นอย่างไร มันทำให้เรารู้จักทางเดิน ถ้าเรายังเดินไม่ตรงทาง เข้าเส้นทางไม่ถูกเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้การอยู่กับบัญญัติมันก็จะ อยู่ได้เพียงแค่สมาธิ การจะเข้าถึงปัญญาต้องเข้าถึง ปรมัตถธรรม หรือเรียกอย่างว่าสภาวธรรม หรือเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมหรือเรียกว่าขันธ์ห้า ก็แล้วแต่ เราได้มีความเข้าใจจากการฟัง แล้วก็ได้มาเข้าใจจากการ รู้จัก ก็คือลงมือปฏิบัติ ฟังก็อย่างหนึ่งรู้จักจริงๆก็คือได้เข้าไปรู้เห็นด้วยใจตัวเอง สัมผัสปรมัตถธรรม ทางกาย ทางใจ บางท่านก็รู้ได้ถึงทางจิตใจ รู้ได้ถึงสภาวะปรมัตถ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ และก็ บางท่านก็สามารถได้เห็น ไตรลักษณ์เห็นสภาวะธรรมเหล่านี้ มีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีสภาพที่เป็นอนัตตาได้เห็นความเกิดดับ ได้เห็นสภาวะที่มีความเกิดดับ บางคนก็เห็น ได้บ้างบางคนก็เห็นได้มาก ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเรายิ่งกว่าทรัพย์ ภายนอก นะเพราะว่า ทรัพย์ภายนอกมันก็ แค่กินแค่ใช้แค่ชีวิตดำรงอยู่ แต่ว่าทรัพย์ภายใน อันนี้ มันเป็น นะสิ่งบอกที่จะทำให้เราได้ มีโอกาสเข้าถึงเป้าหมายนะความดับทุกข์ เหมือนกับคนที่ อยู่ในถ้ำมืด ไม่รู้ว่าจะทางออกทางไหน ไม่ได้เห็นแสงสว่างส่องออกมา แม้เพียงเล็กน้อย นั่นก็เป็นโอกาสนะมีโอกาสที่จะออกจากถ้ำหรือว่าเราหลงอยู่ในป่า แล้วเราก็ มีทางออก รู้จักทางเดินออก ก็จะมีโอกาส พัฒนาตัวเองให้เข้าถึงวิมุตติความหลุดพ้น ถ้าถามว่าอะไรคือแก่น อะไรคือแก่นของพระพุทธศาสนา ตอบได้ไหม เข้าถึงแก่นหรือยัง มีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปถามพระพุทธเจ้า ว่าครูทั้งหก สมัยนั้น มัคคริโคสาจารย์บ้าง สัญชัยบ้าง นิครนนาฏบุตรคือมีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น ได้ถามว่าครูคนไหนเป็นผู้ที่ รู้แจ้งเป็นผู้ที่รู้จริงตามที่ตนเองปฏิญาณ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตอบตรงๆแล้วก็ได้บอกว่าเธอจงฟังเราจะแสดงธรรมให้ฟัง ว่าบุรุษต้องการแก่นไม้เข้าป่า เจอไม้ใหญ่ ก็เก็บเอากิ่งไม้ใบไม้ไป ผู้รู้เห็นเข้าก็บอกไม่ใช่แก่นไม้ อะไรคือกิ่งไม้ใบไม้ในพระพุทธศาสนา และบุคคลที่เข้ามาสู่ในพระพุทธศาสนา ก็มีลาภสักการะ ชื่อเสียงเกิดขึ้น นี่คือกิ่งไม้ใบไม้ในพุทธศาสนา อีกบุรุษหนึ่งเข้าป่า ต้องการแก่นไม้เจอไม้ใหญ่ ก็ถากเอาสะเก็ดไม้ไป ถามว่าอะไรคือสะเก็ดไม้ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้แสดงว่า ความสมบูรณ์แห่งศีล คือสะเก็ดไม้ในพุทธศาสนา ศีลเนี่ยถ้าเราอยู่แค่ศีลเนี่ยยังไม่ถึงแก่น แต่บางคนก็ นะแค่สะเก็ดก็ยังไม่ค่อยจะได้ ต้องอย่าลืมว่าศีลเนี่ยเป็นฐานของสมาธิปัญญา ถ้าเราไม่มีศีลมั่นคง มันเจริญในธรรมไม่ได้ ต้องรักษาศีลเป็นฆราวาสก็ให้มีศีลห้าไว้ ศีลห้านี้ก็สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่ถ้าเรามาถือศีลอย่างนี้ก็ดี ก็เป็นโอกาสมากขึ้น เราเว้นการ บริโภคอาหารในเวลาวิกาลเครื่องประดับเครื่อง ปนเปื้อต่างๆก็ตัดกำลังของกิเลส อีกบุรุษหนึ่งเข้าป่าต้องการแก่นไม้ไปเจอต้นไม้ใหญ่ ก็ถากเอาเปลือกไม้ไป อะไรคือเปลือกไม้ในพุทธศาสนา พระองค์ตรัสว่าความสมบูรณ์แห่งสมาธิ คือเปลือกไม้ในพุทธศาสนา คนหลายคนที่ต้องการความสงบ อยากนั่งแล้วก็อยากจะต้องการสงบอยากจะเอาสมาธิท่าเดียว เพราะมันให้ความสุข มันยาระงับเนี่ย กินแล้วรู้สึกมันหายปวด สมาธินั่นก็เป็นเพียงเปลือกไม้ อีกบุรุษหนึ่งเข้าป่าต้องการแก่นไม้ไปเจอต้นไม้ใหญ่ ก็ถากเอา กระพี้ไป รู้จักกระพี้ไหม ไม้บางชิ้นที่ตัดมาเนี่ยมันก็มีกระพี้ติดมาเหมือนกัน เขา ถามว่าอะไรคือกระพี้ในพุทธศาสนา ปัญญา ความสมบูรณ์แห่งปัญญายังแค่กระพี้นะ อะไรคือแก่นในพุทธศาสนา วิมุตติ นะวิมุตติความหลุดพ้น แต่มันก็ต้องผ่านมีปัญญา มีสมาธิต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องประกอบด้วยมีกระพี้ ติดกับแก่นนะเป็นกระพี้ นอกออกมาก็เป็นเปลือกนอกออกมาก็เป็นสะเก็ด เราก็ต้องอาศัยกันเหมือนกัน เราก็ต้องมีทั้งศีลสมาธิ มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเข้าถึงวิมุตติ ดำเนินให้เข้าถึงแก่น ความวิมุตติความหลุดพ้น อะไรเป็นความเสื่อม ความเสื่อมที่เลวร้าย ความเสื่อมจากญาติ เลวร้ายไหม สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก พลากกันตอนสิ้นลมหายใจ บางทีก็พลัดพรากกันตอนยัง มีลมหายใจ บุคคลนั้นเป็นที่รัก ญาติรวมทั้งสามีภรรยา เสื่อม เลวร้ายไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าความเสื่อมจากญาติ ยังเป็นความเสื่อมเพียงเล็กน้อยดอก ความเสื่อมที่เรากล่าวว่าเลวร้ายคือความเสื่อมจากปัญญา ถ้าไม่มีปัญญา เวลาเสื่อมจากญาติมันก็ดูเลวร้ายเหลือเกิน จะเป็นจะตายบางคนก็ไปตายไปเลย ความเสื่อมจากโภคะเลวร้ายไหม บางครั้งบางคนก็เสียหาย ในทรัพย์ในธุรกิจต่างๆเศร้าโศกทุกข์ ยากลำบากใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าความเสื่อมจากโภคะยังเป็นความเสื่อมเพียงเล็กน้อยดอก ความเสื่อมที่เรากล่าวว่าเลวร้ายคือความเสื่อมจากปัญญา เพราะนั้นบางคราวเราต้องเสียทรัพย์เสียอะไรก็ให้รู้ว่ามันยัง เป็นความเล็กน้อยนะ แต่อย่าให้เสื่อมจากปัญญาถ้ามีปัญญาแล้วยังสามารถ ดับทุกข์ให้ตนเองได้ความเสื่อม จากยศเลวร้ายไหม จะต้องเสียยศเสียอำนาจเสียตำแหน่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังเป็นความเสื่อมเพียงเล็กน้อยดอก ความเสื่อมที่เรากล่าวว่าเลวร้ายคือความเสื่อมจากปัญญา ฉะนั้นปัญญาสำคัญ ความเสื่อมจากอริยปัญญาเป็นความเสื่อมโดยแท้ เพราะอะไร เพราะเขาย่อมอยู่เป็นทุกข์ มีความติดขัดคับข้องมีความคับแค้นมีความเดือดร้อนในปัจจุบัน และเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว ทุกขติย่อมเป็นที่หวัง มันเลวร้ายอย่างนี้มันเสื่อมจากปัญญา เสื่อมจากญาติจากทรัพย์จากยศนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้เรา ลงสู่อบายนะแต่ถ้าเสื่อมจากปัญญารักษาตนเองไม่ถูก ทุกข์ในปัจจุบันแล้วทุกขติมันเป็นที่หวัง ดังนั้นความไม่เสื่อมจากปัญญาชื่อว่าเป็นความไม่เสื่อม เพราะเขาย่อมอยู่เป็นสุขไม่ติดขัดไม่คับข้อง ไม่คับแค้นไม่เดือดร้อนในปัจจุบัน เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วสุคติย่อมเป็นที่หวัง ดังนั้นปัญญาเนี่ยเป็นทรัพย์อันประเสริฐเป็นทรัพย์อันสำคัญ เราก็รักษาไว้สะสมไว้ จากการที่เราได้พยายามปฏิบัติเจริญภาวนาเจริญสติอยู่เนี่ย เรากำลังสะสมปัญญาอยู่ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามันเป็นทางแห่งความดับร้อน เป็นการดับทุกข์ให้ตนเอง แล้วก็ถือว่าเรา คนมีปัญญา ก็เป็นคน ไม่จน ในทรัพย์ภายในพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าความจนเนี่ยเป็นทุกข์ คนจนเงินทองก็ตาม เป็นทุกข์ไหม ความจน คนจนเมื่อจนก็ต้องกู้หนี้ใช่ไหม คนจนเมื่อกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ และเมื่อมีการกู้หนี้ก็ต้องมีการเสียดอก การเสียดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์อีก แล้วก็ต้อง ถูกเขาทวงถาม เมื่อถูกทวงถามก็ถูกตามตัวอีก เมื่อถูกตามตัวที่สุดก็ถูกคุมขัง เนี่ยความจน ความจนในทรัพย์ ภายในก็เหมือนกัน บุคคลที่จนด้วยศรัทธา ไม่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ไม่มีหิริโอตตัปปะไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่มีความเพียรเนี่ย จนความเพียรไม่ปรารภความเพียร โดยเฉพาะจนปัญญาขาดปัญญา ถือว่าเป็นคนจน คนจนในทรัพย์เหล่านี้ ก็ต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องกู้หนี้ อะไรคือการกู้หนี้ยืมสิน ของคนที่ไม่มีศรัทธาไม่มี ความละอายต่อบาปไม่กลัวบาปไม่ปรารภความเพียรโดยเฉพาะไม่มีปัญญา นั่นก็คือการประพฤติทุจริต ทางกายทางวาจา ลงไป ลงไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญาเดี๋ยวก็กระทำทุจริตแล้วกายบ้างทางวาจาบ้าง นี่เป็นการกู้หนี้แล้ว แล้วเมื่อมีการกู้หนี้ก็ต้องเสียดอกอีกอะไรคือการเสียดอก ก็จะต้องมีการปกปิดซ่อนเร้นในความผิดของตัวเอง นี่เสียดอกครับอีกแล้ว ผิดแล้วก็ยังไม่ยอมแก้ไขรับผิด เสียดอกเบี้ยอีก แล้วเสียดอกเบี้ยก็ถูกทวง ถูกทวงยังไง เนี่ยคนทั้งหลายเพื่อนทั้งหลายก็จะกล่าวขวัญกัน คนนั้นประพฤติไม่ดีประพฤติชั่วตรงนั้นอย่างนั้น นี่เขาถูกเขาทวง ถูกทวงก็ถูกตามตัว อะไรคือการถูกตามตัว จะไปอยู่โคนไม้ก็ตามไปอยู่ป่าก็ตามไปอยู่เรือนว่าง อันเป็นที่สงบวิเวกก็ตาม วิตก คือความคิดเนี่ยมิจฉาวิตก วิตกอันลามกอันประกอบด้วยบาป จะตามทวงไป นี่มันตามทวงงั้นถ้าคนประพฤติทุจริต นั่งตรงไหนที่ไหนก็ตาม ความคิดอันลามกมันประกอบด้วยบาปอันนำมาซึ่งโทษมันจะตามทวงนี่ตามทวง และที่สุดก็ถูกคุมขัง คุมขังอย่างไรก็คือเมื่อสิ้นชีวิตอยู่แล้ว ก็เข้าสู่ทุกขติวินิบาตนรก พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่เคยเห็นที่ไหนที่จะมีความทุกข์เท่ากับนรก เพราะฉะนั้นมันมาจากความจน เพราะฉะนั้นอย่าให้จน อย่าให้จนศรัทธาอย่าให้จนหิริโอตตัปปะความเพียรโดยเฉพาะปัญญา ก็หวังว่าเรามาที่นี่ก็คงจะรวยกลับไป รวยทั้งทรัพย์ภายในภายนอก คนมีทรัพย์ภายใน มันก็มีทรัพย์ภายนอกได้ด้วยนะ แต่ว่าทรัพย์ภายนอกมันก็มาจากทรัพย์ภายใน คนมีทรัพย์ภายในมีศรัทธามันก็ปลูกสร้างเหตุของ ทรัพย์ภายนอกได้ อย่างที่บำเพ็ญทานเนี่ย ก็อำนวยผลเป็นจากให้ทรัพย์ภายนอกการที่เราประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติ ก็เรียกว่าเรารวยทั้งทรัพย์ภายในภายนอก ได้รับความสุขภายในภายนอก ขออนุโมทนาสาธุการ ขอให้นำทรัพย์ ไปต่อเติมเพิ่มพูนให้ยิ่งขึ้นไป ให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานอันเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนา โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง